เราจะซื้อเกลือได้จากที่ไหนดีคะ เกลือก็มีหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกลือสินเธาว์ เกลือทะเล เกลือหิมาลัย เกลือทำขนม หรือเกลือทำอาหารนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะซื้อเกลือได้จากที่ไหนดีคะ เกลือแบบแรกนะคะ ที่เรามีที่บ้านเนี่ยเกลือแกงสำหรับทำอาหาร ขนาดเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าปกตินะคะ เป็นเกลือที่ละลายได้ง่ายทำอาหารก็ไม่ต้องเสียเวลาในการทำละลายได้นานนะคะ อันนี้คือลักษณะของเกลือที่ใช้ทำอาหารเป็นเกลือแกงนะคะ ส่วนเกลืออีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือเกลือที่ใช้ทำขนมค่ะ เกลือชนิดนี้เนี่ยจะมีลักษณะเม็ดใหญ่กว่าปกตินะคะ ก็คือทำให้ละลายได้ยากนะคะทำให้เวลาที่เราทำขนมเนี่ยเกลือเนี่ยจะไม่ละลายหายไป เราก็จะมองเห็นได้ว่ายังมีเกลือเหลืออยู่ในชามที่เราทำขนมอยู่นะคะ และตอนนี้ก็ฮิตกันมากเลยนะคะ กับเกลือสีชมพูที่เป็นเกลือหิมาลัยนะคะ ก็อยู่ตามร้านอาหารดังๆต่างๆนะคะ ก็มีกลิ่นหอมกว่าปกตินะคะ แล้วก็มาจากต่างประเทศค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือดอกเกลือค่ะ ดอกเกลือเนี่ยคือเกลือที่อยู่บนผิวหน้าของการทำเกลือนะคะ ก็จะมีลักษณะที่เบากว่าปกตินะคะ และมีความชื้นสูงกว่า ดอกเกลือเนี่ยมีความเค็มน้อยกว่า แล้วก็สามารถเอามาใช้รักษาโรคได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลผิวพรรณสุขภาพต่างๆ ในการทำสปานะคะ แล้วก็เป็นเกลือที่มีคุณภาพ และมีแร่ธาตุที่สูงกว่าค่ะ และแน่นอนค่ะ ดอกเกลือก็จะมีราคาสูง แล้วก็หายากกว่ามากค่ะ เกลือที่ดีนะคะ ต้องมีสีขาว บางครั้งเราไปซื้อเนี่ยเขาก็จะมีเศษฝุ่นผง ปนมาเป็นสีดำนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นเกลือที่คุณภาพไม่ดีนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะมาใช้งานเนี่ยเราต้องนำไปล้างก่อนนะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเกลือปกติเนี่ยที่เป็นเกลือทำขนมเนี่ยทางเราเนี่ยก็ล้างอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าต้องการให้เกลือเนี่ยสะอาดจริงๆสำหรับคนไทยนะคะ ถ้าจะซื้อเกลือเนี่ยก็ไม่ต้องไปไกลมากนะคะ สมุทรสาครเนี่ยเป็นแหล่งที่ซื้อเกลือได้ดีทีเดียว เพราะเป็นเกลือทะเลและมีคุณภาพดี ไม่ใช่เกลือที่มาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เกลือที่เป็นเกลือทะเลเนี่ยจะมีไอโอดีนสูง ซึ่งจะช่วยป้องกันโรคคอพอกได้นะคะ เป็นยังไงคะ ทราบแล้วนะคะว่าจะไปซื้อเกลือได้ที่ไหน ถ้าคุณสนใจสาระดีๆ หรือขนมอร่อยๆ สามารถติดตามเราได้ที่เพจบ้านขนมตู้จินดา หรือ YouTube แอมกูรูร้านอาหารนะคะ แล้วพบกันค่ะ